สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันที่เราถ่ายคลิปนี้เป็นวันอีดนะคะ อีดิลฟิตรี หรือว่าอีดรอมฎอนนะคะ ถ้าบ้านเราจะเรียกว่าวันฮารีรายอ แต่ที่นี่เขาเรียกว่าอีดนะคะ ไปดูกันค่ะ แต่วันนี้เราจะไม่พูดถึงสูตรหรือวิธีการหุงข้าวอะไรนะคะ เพราะว่าวันที่เราหุงเนี่ยนะ เราก็ไม่ได้ถ่ายคลิปดี เพราะว่าเราทำการไลฟ์เอาไว้ แล้วบังเอิญเครื่องเราน็อก ก็เลยได้มาประมาณนี้ ก็เลยถ่ายมาเท่าที่ได้นี่แหละค่ะ ก็เลยจะมาพูดถึงขนบธรรมเนียมประเพณีของที่ที่เราอยู่ หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจเนาะ เพราะว่าที่ที่อยู่อาศัยของแต่ละหมู่เหล่า แต่ละศาสนา แต่ละประเพณีก็ไม่เหมือนกัน แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงที่ที่เราอยู่เนาะ ด้วยศาสนาอิสลามซึ่งหลังจากได้ถือศีลอดกันมา 1 เดือนเต็ม หรือบางปีก็มี 29 วัน ซึ่งก็แล้วแต่ผู้รู้จะประกาศเป็นปีๆไปค่ะ การหุงข้าวอีดนี้ก็ไม่ใช่การบังคับหรือซุนนะห์อะไร แต่เป็นธรรมเนียมปฏิบัติของแต่ละหมู่บ้าน หมู่คณะ บางหมู่บ้านก็เลี้ยงตอนค่ำ บางกลุ่มก็เลี้ยงตอนเช้าหลังจากกลับจากละหมาดอีดแล้ว กลุ่มบ้านเราเมื่อก่อนจะมีเป็นสิบๆถาดค่ะ แต่ปีนี้เหลือ 6 ถาด เท่ากับ 6 บ้านที่สามารถร่วมด้วย และ 1 ใน 6 นี้ก็มี 3 บ้าน คือบ้านเรา บ้านข้างบ้านและหน้าบ้านจะผลัดกันเอาพรมมาปู เอาเก้าอี้มาตั้งประมาณว่าเป็นเจ้าภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รวมทั้งมีน้ำดื่ม มีชากาฮัว หมายถึงกาแฟอาหรับนะคะ มาตั้งต้อนรับ เมื่อมีการปูพรมอะไรไว้เรียบร้อย พอถึงเวลาที่จะไปละหมาดอีด เด็กๆ ผู้ชาย แม้แต่ผู้หญิงก็แล้วแต่ คนที่ว่าเตรียมตัวจะไปละหมาด เขาก็แต่งตัวโดยใส่ผ้าใหม่หรือผ้าสะอาด เสื้อผ้าที่สะอาดก็จะไปละหมาดอีด ส่วนคนที่มีหน้าที่อย่างเรา เรามีหน้าที่หุงข้าวเตรียมเอาไว้ เราก็อยู่บ้าน เราก็ทำของเราไป รอดูว่าเขาจะกลับมาจากละหมาดอีดเมื่อไหร่ แล้วเมื่อนั้นเราก็จะเตรียมเอาข้าวลงถาด เพื่อที่จะได้เตรียมให้เขายกไปที่นั่นน่ะ ที่ถนนน่ะ ที่เขาหน้าบ้านเราที่เขาเตรียมเอาไว้ ที่เราต้องรับภาระทำนี่ ไม่ใช่ว่าเราอวดเก่งหรืออะไร เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของแม่ย่าเขาทำมาก่อน คือคุณยายญาติของคุณลุงเขาก็สืบทอดมา แล้วทีนี้พอคุณยายเขาเสียแล้ว ตอนนี้ไปก็เป็นหน้าที่ของเรา แล้วก็ทำมาหลายปีแล้วอะค่ะ ส่วนบ้านใครที่ไม่ได้ทำด้วยมีความจำเป็นหรือว่าไม่สามารถอะไรก็แล้วแต่ แต่เขาก็จะมาร่วมแจมกันนะคะ ในส่วนของผู้ชาย ชิมจากถาดโน้นไปถาดนี้วนกินจนอิ่มเลยค่ะ มีแต่เฉพาะผู้ชายนะคะ เพราะว่าอันนี้จะเอาไปตั้งที่หน้าบ้าน โดยไม่มีการถือสาว่าจะเป็นคนงานมาจากประเทศไหน นั่งเปิบกันได้ทุกคนค่ะ แล้วคนที่หุงข้าวเนี่ยนะ ส่วนมากก็จะทำเยอะหน่อย เยอะเพราะอะไร หลังจากใส่ถาดแล้วก็แจกจ่ายญาติสนิทมิตรสหายบ้านที่เขาไม่ได้ทำ หรือว่าคนที่เขามีเบี้ยน้อยหอยน้อยกว่าที่เรารู้ข่าวว่าบ้านเขาไม่มีเนี่ย เราก็เอาใส่หม้อเอาไปส่งให้บ้านโน้นบ้านนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าบางบ้านก็หุงแกะเป็นตัวเลยนะคะ แต่ของเราใช้ครึ่งตัวค่ะ ข้าว 7 ลิตรเราหุง ก็พอดีอยู่ ก็เอาใส่ถาดนี้ไป ก็เขาก็กินกันเกือบหมด ก็เหลือที่ในหม้อแล้วก็ให้ลูกน้องบ้าง ให้แจกอย่างที่บอกนั่นบ้าง อะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคอยู่ค่ะ ทุกปีก็จะทำอย่างนี้แหละ ทุกปี ความพิเศษมันก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะ ของอีด ถ้าปีไหนไม่ได้หุงข้าวรู้สึกว่าขาดอะไรไปนะ เหมือน 2 ปีที่ผ่านมาเพราะว่าติดโควิด เราก็ยังหุงอยู่นะ หุงกินกันเฉพาะกันในบ้าน ไม่ได้เอาออกไปหน้าบ้าน เพราะว่าเขาห้าม ปีนี้เป็นปีแรกที่เขาเปิดให้แล้ว เราก็เนี่ยหุงก็แสดงฝีมือเต็มที่แหละ <laughs> ว่างั้น ความภาคภูมิใจ ความเป็นหน้าเป็นตาของคุณผู้ชาย หรือว่าลูกหลานที่เป็นผู้ชาย พวกเขาก็มีความสุข ถ้าบ้านไหนมีโอกาสได้ยกข้าวเอาไปร่วมกับเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ย พวกเขาก็ดูมีความสุข พอกินเสร็จแล้วก็มาพูดกัน เอาอร่อย มาขอบอกขอบใจกันอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นคล้ายๆขนบธรรมเนียมของเขามานานแล้วอะเนาะ เราก็มาอยู่ทีหลัง เราก็ทำตามเขา ขนาดลูกค้าเราที่มาที่ร้านเขาก็ยังชื่นชมว่าเธอเก่งนะ อย่างนั้นอย่างนี้ งานก็ทำ งานบ้านเธอก็ไม่บกพร่องอะไร เขาก็ว่ากันไป ส่วนผู้ชายที่เขากินกันเสร็จแล้ว ก็มีล้างมือ ล้างไม้เสร็จแล้วเขาก็แยกย้ายกันกลับบ้านใครบ้านมัน ก็ไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ ไปสวัสดีอะนะ เหมือนกับสวัสดีปีใหม่บ้านเราอะไรอย่างนี้แหละ ก็วนไปวันนั้นทั้งวันแหละ ส่วนเราหลังจากเสร็จจากการกินอะไรเรียบร้อยเนี่ย เราก็โน่นเลยที่นอนโน่นเลย คือ 24 ชั่วโมงแล้วเราไม่ได้นอน เราก็ต้องไปพักผ่อนบ้าง แต่วันเนี้ยปีหนึ่งเราจะมีแบบนี้สักครั้งหนึ่ง แบบว่า 24 ชั่วโมงไม่พักเลย พอการกินอิ่มแล้ว ผู้ชายเขาเสร็จแล้วก็จะยกไปบ้านใครบ้านมันบ้าง หรือไม่ก็นัดเอาไปรวมกันที่บ้านใครสักบ้านหนึ่ง แล้วก็ผู้หญิงก็ไปรวมกันที่บ้านโน้น แต่ปีนี้โดยที่บ้านเรามีเด็กเยอะก็เลยไม่ได้เอาไปบ้านคนอื่น ก็เลยเอามาที่บ้านเรา ก็นั่งกินกันตามภาษาเนาะผู้หญิง ไม่ต้องดราม่านะคะว่าสองมาตรฐาน สามมาตรฐานอะไร เพราะว่าผู้ชายเขาออกไปกินข้างนอก ผู้หญิงกินข้างใน มันคือขนบธรรมเนียมประเพณี คือเราก็ไม่อยากให้มีดราม่านะ ว่าทำไมผู้หญิงออกไปไม่ได้อะไรอย่างนี้ คือศาสนาเราเป็นแบบนี้ เพื่อนๆก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจเนาะ คือไม่ใช่ว่ากินเหลือจากผู้ชาย มันก็ใช่อยู่ค่ะ กินเหลือ แต่ว่าการกินน่ะเราก็สามารถ พอยกถาดมาแล้ว เราก็รู้ว่าตรงไหนที่มันเลอะมันอะไร เราก็ปัดปัดเขี่ยเขี่ยออก มันไม่เป็นไร เพราะว่าศาสนาของเราเขาไม่ถือ ไม่ต้องมานั่งคิดว่านี่นะ ต้องของใหม่ๆทั้งนั้นอะไรอย่างนี้ ไม่มีค่ะ คือขนบธรรมเนียมประเพณีของเราเป็นแบบนี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันนะคะ แล้วเราก็จะจบการเมาส์ด้วยภาพเหล่านี้แหละค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะช่วยกันดูให้จบนะคะ เพราะว่าคลิปเรายาวหน่อย แต่เราไม่มีอะไรจะพูดแล้ว <laughs> หวังว่าเพื่อนๆ แล้วอย่าลืมดูกันให้จบนะคะ เพราะว่าตอนท้ายๆจะมีคลิปที่เกี่ยวกับวิธีการเปิบข้าวของอิสลามค่ะ คือเขานั่งยังไง เขากินกันยังไง ถูกบ้างผิดบ้างก็ขออภัยนะคะ ดูกันไปค่ะ ดูกันไปขำๆก็พอ ไม่ต้องมีดรามงดราม่าอะไรกันเนาะ เพราะว่าคนเหมือนกันค่ะ ขอให้เพื่อนๆ ทุกคนจงมีความสุข สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งไหนได้สิ่งนั้นนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน